เอาผลหมากรากไม้ครับผมโอ้มันเยอะแยะเลยนะ ดูดินะโอ้โห แจ่มแจ่มทั้งนั้นเลย เห็นนะ มึงทีโอ้ทีนี่เป็นลอยๆไร เห็นบ่เนี่ย หมากไม้อะ เนี่ย หากินหมากไม้ คนรวยบ่รวยนะมึงเอา บ่อยากจะเว้า เนี่ย ที่นี่เป็นร้อยๆไร่ที่ข่อยอยู่อ่ะ บ่อยากจะเว้า มันจะมาหมากไม้นี่จะว่าหมากไม้นี่กินนะของแซ่บ ร้อยกว่าไปเนี่ยอันไหนกินได้กิน ที่ว่าแม่นหน่อยไร่บางทีอ่ะ ฮะเห็นบ่ มันจะปลาบางเนื้ออ่อนเลยเนี่ยบ่กันเดี๋ยวอยู่ ที่น่ะมันติดถนนมึงว่าที่มันติดถนน แล้วกันเนี่ยวัวกันข้างที่มึงว่าไม่ มึงก็ที่มันติดถนนน่ะนี่กับป้ายางข่อยอ่ะ มึงเอาไอ้ป้ายางอ่ะ ไปไหนไม่ได้ไหน รถเนี่ย เซเล็กป่ะ พูนรถบีเอ็มจอดอยู่พุ่นน่ะอยู่บ้านพุ่นน่ะ ถอยเลย อันนี้ไปแต่ไปขายเถอะวะ เล็กผู้ใดวะ